วันนี้เรามาเป็นผู้ รับหน้าที่เนาะรับหน้าที่เฝ้าโรงเรือนไหมวัยสี่ค่ะ ก็เจ้าของสวนก็ไปดูแลสวน เดี๋ยวเราพามาดูไหมเรา วันนี้ของเราเป็นไหมวัยสี่คาบที่สอง ระยะเวลาของไหมวัยสามของเรารุ่นนี้กินเวลาของเราไป5 วันที่10คาบ เพราะว่าอุณหภูมิ ของไหม จะกินหม่อนเราปรับไม่ได้ ความ เย็นเยอะในโรงเรือนของเราเนาะทำให้ไหมเรายืด อันนี้เราก็เป็นไหมล่อแรก เป็นไหมหนึ่งค่ะ อากาศตอนนี้ใช้ได้ที่ 30 องศา60 67 ความชื้น 67 ค่ะ ไหมตอบสนองการกินหม่อนดีค่ะ นี่ก็เป็นไหมวัยสี่คาบที่สองแล้วค่ะ ถ้ากินอย่างนี้ก็จะ ไม่เคลื่อน ไม่ยืดค่ะ วัยสามเราเล่นไปตั้ง5 วัน ปกติแล้วไหมวัยสามจะกินแค่ เต็มที่ก็6 มื้อ3 วัน เราปรับอากาศไม่ได้โรงเรือนเราค่อนข้างจะเย็น แต่เวลาที่อากาศได้แล้ววัยสี่ก็จะปกติ เดี๋ยวเรามาเลี้ยง ขยาย แยกรุ่นกัน เพราะว่าไหมกินหม่อนไม่เสมอ การกินหม่อนไม่เสมอก็ทำให้ไหมไม่เสมอ บางตัวก็ได้กิน บางตัวก็ไม่กินเพราะอากาศหนาว นี่เป็นไหมหนึ่งของเราคือไหมที่ตื่นก่อนแล้วล่อมาไว้ชั้นบนค่ะ แล้วไหมสองที่เขายังตื่นและไม่ตื่น ผสมปนเปกันเราจะแยกไว้อีกชั้นหนึ่ง เวลาแยกการแยกรุ่นจะทำการจัดการง่าย เวลาสุกหรือเวลาเลี้ยงจะไม่ปนกันเยอะค่ะ ก็ เราก็ไม่เก่งไหมหน้าหนาวเท่าไหร่ แต่เราก็ยังเลี้ยงได้ค่ะ เพราะว่าเราก็อาศัยว่าช่วงหน้าแล้งหม่อน เราก็มีระบบน้ำ ค่ะ ไหมก็จะค่อนข้างแข็งแรง ช่วงหน้าแล้งไหมจะแข็งแรงแต่จะชอบยืด เพราะว่าอากาศเขาเย็น ค่ะ ก็ยังได้เลี้ยงทุกเดือนทุกเดือนค่ะ เพราะว่ามันเป็นเงินเดือน เรามีเงินเดือนกินเราจะไม่ทิ้งอาชีพนี้ค่ะ เพราะว่าถึงจะยืดยังไงก็ใจเย็นนิดนึงไหมยังใจเย็นเจ้าคนเลี้ยงก็ต้องใจเย็นตาม เพราะว่ามันอยู่ที่อากาศค่ะ ไม่เป็นโรคไม่เป็นภัยก็โอเคค่ะ วัยสามเราก็ยืดมา2 วัน วัยสี่เรามาดูกัน ก็ฝากกดติดตามช่อง ของตุ่มไพรินไว้ด้วยนะคะ เป็นช่องเกษตรกรปลูก หม่อนเลี้ยงไหม เป็นช่องเล็กๆ ที่เราทำคลิปของเราให้เพื่อนๆดู